สวัสดีครับมาพบกับผมนะกับ PainSein นะผมก็วันนี้ผมจะมาเล่น Mordekaiser นะครับผมสายเดิมๆเลยสำหรับตอนที่ Mordekaiser มาแบบแรกๆนะก็จะใส่เนี่ย Disable Shadow นะครับผม Star Forgotlet แล้วก็กินเพื่อน Call Star Fragment นะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันมีโพลบอกมาว่าเนี่ย Mordekaiser ควรจะเป็นหนึ่งตัวที่โดนปรับใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยสาเหตุที่โดนปรับมาเราจะไปดูกันนะขอกลับย้อนกลับมาในสมัยที่เรายังนั่งตบแย้อวกาศนะครับผมตบ Asol เล่นกันอยู่นะเพราะว่าเฮ้ยถ้าย้อนกลับมาถึงสมัยนั้นเนี่ยมันน่าจะแบบว่า Mordekaiser มันยังโหดอยู่ใช่ไหมเพราะว่ามันมีแค่แย้อวกาศคนเดียวเท่านั้นที่เราจะพอแบบเป็นไม้เบื่อไม้เมากับในการตบกันได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ไปลองดูกันเลยก็ขอแบบเปิดมา reroll เลยนะครับเพราะว่า ตัวผมเนี่ยแย่มากพอสมควรนะก็ตัว deck มันแบบมันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้นะเอาจริงๆนะขออีกทีนึงอะ โอ้โห duplicate เอานี้ละกันนะครับเพราะว่า level up เนี่ยมันจะทำให้เราไม่ได้เล่น Mordekaiser นะครับผมนี่ขนาดผมเปิดไปได้แบบ Legendary พลังแรกเลยนะครับแบบว่าเป็นการแบบแยกร่างนะจะได้รู้กันเลยว่าทำไมตอนนี้ Mordekaiser มันถึงควรจะได้ปรับแล้วนะครับต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนเนี่ยอ่ะนี่คือแบบ deck เดิมของ Mordekaiser เลยนะไม่ใช่เมื่อก่อนตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ Mordekaiser เป็นหนึ่งตัวที่โดนอวยหนึ่งเนี่ยนะคือผมนะครับผมว่ามันแข็งแกร่งมากเพราะว่าผมชอบนะผมอย่างหนึ่งแล้วก็มันมีความสามารถในการแบบฆ่าเพื่อนทิ้งได้ครับคือตายแล้วเกิดใหม่แต่ว่าอันนี้เห็นปะยังไม่มีตายเกิดเพราะว่า เราแบบ unit ยังน้อยอยู่นะครับแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยแบบยังไม่เร็วพอนี่แบบดักมอฟตอนนี้คือหน้ากากของเราเนี่ยพร้อมที่จะเล่นได้อย่างตาหน้าแล้วเนี่ยลง Mordekaiser ปุ๊บไม่ต้องฆ่าก็ได้นะครับ skip ไปเลยไม่ต้องฆ่าทิ้งเพราะว่าหน้ากากเรายิง3 damage all นะครับผมจะทำให้ unit ของเราเนี่ยตายหมดอยู่ดีนะครับผมและเกิดเครื่องใหม่นะครับผมแล้วก็เนื่องจากความสามารถที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Death Rate นะครับจะทำให้ ตอนที่เกิดขึ้นมาเนี่ย damage มันยังแบบไม่ค่อยสูงพอแล้วก็ ดีมากดูเลือดสักนิดนึงนะครับเราไม่ยอมตายง่ายๆแน่นอนนะครับในจังหวะนี้เดี๋ยว เรามีกินเพื่อนหนึ่งทีใช่ไหมฉะนั้นก็ จัดไปสหายนะครับก็ยังไงดีอะเอาให้แบบยับยับนะครับผมในทีนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมโอ้โห เพราะว่าได้แบบนี้ Mordekaiser มันก็เลยแบบดูโหดกว่าเดิมนะแต่จริงๆก็คือสายนี้เป็นสายที่ เขาเรียกอะไรหลายคนเรียกว่า best build ของ Mordekaiser นะแต่สำหรับผมเนี่ยมันน่าจะไปได้ดีกว่านี้แต่ว่าจริงๆรู้สึกว่านี่มันคือสุดของมันแล้วนะครับในการเล่นนะครับผมคือแบบมันไปได้ไม่ไกลกว่านี้แล้วอะแต่ว่าโอเคนี่แหละสายที่ Mordekaiser ควรจะโดนปรับได้แล้วนะครับผมอะไรเดีย Stalking Shadow ไม่เอาแล้วกันนี่แล้วกันนะ Full of Crusher นะครับผมโอ้เฮ้ยถ้าอย่างงั้นเราตามด้วย3 mana ชีวิตเราน่าจะง่ายขึ้นเนี่ยผมก็เคยคิดอย่างนั้นนะ ฟิโอล่า แต่เรามีแบบตายและเกิดใหม่บ่อยฉะนั้นลูเซียสย่อมมีประโยชน์กว่านะครับเพราะว่าเรามีฮีโร่ฮอนนั่นเองนะครับผมฟิโอล่าหนึ่งทีกับโซอี้นะครับผมแน่นอนผมไปทางฟิโอล่านะครับผมในตอนนี้นะครับก็ เนื่องจากว่ามีแชมเปี้ยนใหม่มาเยอะด้วย แล้วก็จะบอกไง relic มันเข้ามาเพิ่มเติมทำให้ตัวแบบที่เคยเล่นไม่ได้หลายตัวนะครับผมมีประโยชน์มากขึ้นนะครับ แล้วก็บางตัวที่แบบว่า เขาเรียกอะไรดับไปเลยก็มีนะครับเพราะว่าตัวที่โดนแบบ buff ขึ้นมาเนี่ยมันเก่งเกินไปนะครับผมอันนี้ก็เยอะนะครับผมสถานการณ์อย่างนี้ทำให้ เนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือ Mordekaiser ที่เนี่ยพอมาเล่นกับ Asol เฮ้ยมันก็ง่ายนี่เอาจริงคือแบบมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับในตอนเล่นนะคือแบบทุกอย่างมันดูแบบลื่น smooth จริงๆเนี่ยเห็นปะคือแบบ การเล่นของมันคือแบบ chill มากๆนะแบบตีลงไปตีโง่เพราะว่า bot เนี่ยมาสตาร์ทแค่2-3 mana นะครับผมแต่ถ้าน้อยกว่านั้นขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะทำให้ bot เนี่ย มันเริ่มด้วย damage เยอะกว่าเราจะเห็นได้ว่าของเราเนี่ย damage ที่ขึ้นมาเนี่ย เราปั๊มได้แค่ประมาณ8-9นะครับผมเราไม่ได้มากกว่านี้แล้วเพราะว่าอะไรที่มันมากกว่านี้เราต้องปั๊มให้จากการกินเพื่อนไปอย่างเดียวนะครับผมเห็นปะที่เหลือคือมันไม่มาแล้วนะครับ นอกจากเนี้ยเนี่ยที่เหลือคือต้องมาจากการกินเพื่อนล้วนๆเพื่อปั๊ม Mordekaiser ให้เป็นแบบว่า มีพลังเพียงพอที่จะสู้กับคนอื่นได้นะครับผม เนี่ยถ้าน้อยกว่านี้เราสู้ไม่ได้เลยจริงป่ะเราปั๊มได้แค่8 8 8นะและในขณะเราโดนขัดได้เนื่องจากว่า เขาเรียกว่าไง Mordekaiser ไม่มี spell shield เราต้องกินเพื่อนที่มี spell shield เท่านั้นถึงจะโหดนะครับผมมันก็เลยแบบ เป็นอะไรที่สามารถโดนขัดไปอีกนิดนึงนะครับในการเล่นแต่ถ้าถามว่ามาถึง Asol แล้วคุ้มไหมเฮ้ยผมยอมรับนี่คือตัวที่หนึ่งคุ้มแน่นอนนะครับในการเล่นนะแล้วก็แข็งแกร่งทีเดียวเชียวนะเอาจริงคือแบบ มันโหดนะเอาจริงตัวนี้นะครับผม ตอนแรกว่าจะมาทางนี้นะผมคามาไม่ไปแล้วคือแบบ แคทเลียคามาถ้าเขาลงคามาเรามีโอกาสสู้ด้วยเอ้ยสู้ได้ใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ย ช็อปน่าจะมีประโยชน์มากกว่าเราซับ3 mana อยู่แล้วนะครับผมก็คาตาไซส์2ทีทำไมเทคนิคเวก คุ้ม สำหรับ Mordekaiser นี่คุ้มมากนะอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ตัวของ Mordekaiser พลังมันจะ base ที่ประมาณ8นะครับผมหลังจากที่เกิดมาใหม่นะไม่ใช่แบบลงมาแล้วเป็น8เลยแบบต้องเกิดมาใหม่ก่อนเพราะเกิดใหม่ปุ๊บ base เป็น8เนี่ยปะตายปุ๊บเดี๋ยวบวกอีก4ใช่ไหมถ้าผมไม่ผิด คือต้องอย่าเราว่าลืมบ้าง ลืมไม่ใช่ลืมบ้างลืมบ่อยช่วงนี้อ่ะลงปุ๊บอ่ะปล่อยตายครับผมติดได้สักหนึ่งทีครับโชเดะนี่เรียบร้อยปั๊บ สุดยอด จริงโอ้โหเกิดใหม่สักหนึ่งทีถ้าลงหลอกมอลแลตลงไปมันก็จะเขาจะรอดใช่ไหมผมต้องทำยังไงดีอะ เราอยากได้ Mordekaiser 2ทีอะจริงเพื่อให้แบบว่าตาหน้าปิดเกมได้นะครับผมฉะนั้นก็ เรียบร้อยลง Mordekaiser ไปเลยเอ้เดี๋ยวนะ ลงไปเลยดีกว่า จริง อ่ะฆ่าคนนี้กับฆ่าตัวนี้นะครับผมแล้วก็ผมน่าจะได้ พลังที่เป็นเทคนิคพอดี2ตัวนะครับผมที่เหลือน่าจะแบบ พอสู้ได้อยู่ลูเซียสกลับขึ้นมาใหม่อ่ะเราพร้อมที่จะมีแบบตีและเกิดใหม่อยู่แล้วฉะนั้นผมไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับผมก็ตบเลยจริงๆจังหวะนี้น่าจะแบบชนะอยู่เพราะบอทไม่น่าจะมีอะไรสูงผมแล้วแหละจริงๆนะครับตอนนี้นะครับผมปะโอ้โห ได้เป็นเทคนิคแล้วแบบชีวิตมันง่ายเนี่ย คือแบบเนื่องจากว่าเรามีทะลวงและหนึ่งนะครับผมในการสู้นะฉะนั้นที่เหลือเราเลยไม่ต้องกังวลในการเล่นเท่าไหร่นะคือแบบ โอ้โหชิวอย่างเมื่อกี้เห็นป่ะ Mordekaiser ผมปล่อยตายได้เลยไม่ต้องกด delete ซ้ำด้วยนะครับผมเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงแล้วก็ damage เราเกินนะครับผมเพราะอย่าลืมว่าการเกิดใหม่ของ Mordekaiser เนี่ยไม่ได้ทะลวงเนี่ยเฮ้ยผมเกลียดตัวนี้มากเลยเนี่ยไม่ใช่เกลียดไอ้ด่านของฟินเนอร์ติ๊กมันไม่ใช่พลัง8เนี่ยมัน18นะครับผม18ใช่ไหมโอ้โหทำไมเราไม่ได้ตัวอย่างนี้แบบพลัง18มาดูได้เท่าไหร่9ไม่อยากได้เลยจริง โอ้โหทัวร์ก็ได้มา คือแบบ โอ้โหแย่มากอ่ะเอาจริงอ่ะขอ reroll นะ พลังรู้สึกว่าตอนนี้ตังน้อยนะไปตัดการ์ดทิ้งก่อนดีกว่านะครับผมตอนนี้สิ่งที่เราอยากจะออกไปนะครับผม นายนั่นแหละสุทัวร์นะครับผม damage น้อยมีแค่อะไรอย่างเดียวที่มีประโยชน์ ฮะมีแค่ประโยชน์กับเราแค่นั้น เราเลยไปก่อนไว้ก่อนพักไว้ก่อนนะครับผมในตอนนี้นะครับผมไปตัวอื่นก่อนดีกว่านะครับ มือสวยมากจริงคือแบบเอเวอร์เชสต็อกเกอร์นี่คืออย่าเพิ่งลงนะแต่เก็บไว้ก่อนเพราะว่านี่เรามีพระเอกอยู่นะคนนี้นะผมนี่ลงไปเลยบอทตีเข้ามาเราทำยังไง ถ้าบล็อกไปมีขึ้นมือใช่ไหม งั้นอ่ะโอเคงั้นบล็อกนี่แหละถูกต้องแล้วนะครับเพื่อจะได้ฆ่าทิ้งนะครับผม ช่างมันที่เหลือคือแบบ เดี๋ยวเราก็ได้ลง แต่ที่ไหนล่ะนี่เลยครับ Legion Grenade นะครับผมป๊อปปี้สุดยอดครับนี่ลงไป มาขนาดนี้ก็เอาให้หมดแล้วกันเพราะว่า ตีเข้าสักเล็กน้อยนะครับเพื่อแบบตาหน้าผมลง Mordekaiser ลงไปก็จะมันจะมือผมจะเต็มนะครับผมแบบเนี้ย ฮัลโหลลงเลยครับไม่ต้องฆ่าทิ้งเพราะยังไงหน้ากากเราระเบิดทิ้งอยู่แล้วนะครับผมเหมือนปะ กระจุยกระจายมาตีหรือเปล่าแค่นั้นนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยว เอาจริงดิ ว้าวไม่ธรรมดาเลยเอาจริงสำหรับบอทที่แบบว่าตัดสินใจที่จะตบเข้ามาอย่างนี้นะครับผมผมนึกแบบ ใช้ได้มากผ่านไปนะครับผมเห็นปะยังไงก็ตาย คู่บอท สบายมากแล้วเดี๋ยวบวกพลังไปเท่าไหร่ เจอเราในของจริงอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ ชัยชนะที่แท้ทรูอยู่แค่นี้เลยครับฆ่าแล้วบวกพลังไปโอ้โห ยับยับบอทจะเอาอะไรมาสู้ คือแบบการตบเอโซเหมือนการตบขนมอะสำหรับ Mordekaiser นะครับผมแบบจะบอกเฮ้ยพี่ได้พลัง legendary ไม่ใช่นะคือได้พลังอื่นมันก็แบบมันโหดอยู่แล้วอะแต่แล้วแบบว่ามันโดนเหมือนกับ เส้นแบ่งของด่านโผล่ขึ้นมาตอนที่ด่านของ Nightmare มันโผล่ขึ้นมานะครับผมแบบด่านที่เกินเลยเอโซขึ้นไปอะคือด่านที่แบบ เป็นตัวเบรกในการเล่นทันทีแบบมันไปได้แค่นี้มันไปได้มากกว่านี้และจะเล่นลำบากนะครับผมประมาณนั้นนะครับผม คือแบบโนเฮ้ยแล้วยาสุโอะล่ะผมว่ายาสุโอะกับเอโซไม่ต่างกันมากเพราะดาวเท่ากันนะครับผม บอกเฮ้ยมุกนี้ได้เหรอประมาณนั้นแหละ ขอให้บุ๊กผ่านแล้วกันนะก็อันนี้ ตัวปัญหายังเป็นเหมือนเดิมนะอย่างเงี้ยเจอแอชและเครียดนะโอ้โหทำยังไงดีก็อันนี้ก็ได้อาแบบไม่ปั๊ม Mordekaiser เพิ่มนะผมไปสู้กับทำเกมก็ได้นะครับแต่ว่า สู้กับแอชจริงด่านนี้คือไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าของเราเนี่ยการเป็นเทคนิคของเราเนี่ยมัน boost อีกตัวหนึ่งอยู่แล้วคือเรามี Mordekaiser 2ตัวนะครับผมแบบ ชีวิตมันง่ายอ่ะจริงคือแบบด้วยหลายๆอย่าง damage มันเอื้อกันมากนะในการเล่นนะครับผมและยิ่งใน duplicate เนี่ยเปิดมามือ2ใบนะครับผมเอ้ย1ใบเล่น2ทีนะครับผมชีวิตง่ายจริง ตบเลยครับผมจริงโอ้โห สบายใจแจกเน็ตเลยทุกตาว่าผมเอาอะไรมาครับรีมานา ไม่ต้องกลัวครับเกิดใหม่แน่นอนการันตี100%นะครับ
A lady has
มาแล้ว แล้วยังไงครับอ่ะ เอาให้ครบจริง คือเดี๋ยวลูเซียจะตาย1ตัวฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าลงไปเลยก็ได้นะ Mordekaiser แบบไม่ติดอะไรเพราะไงก็เราจะปล่อยลูเซียตายอยู่ดีนะครับไม่ตีด้วยเห็นปะ โหสบายสบายนี่แบบเดดเลนเลยจริง โชว์เลยนะครับ งั้นก็เดี๋ยวเราจะกินเพื่อน1ตัวนะครับคนนี้นะเพื่อให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ลูเซียตายนะครับผมแค่นั้นเลยไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับเพราะว่าที่เหลือเนี่ย น่าจะพอสู้ได้จบแล้วนะครับผม โอ้โหเรียบร้อยปะโทเดะนี่ double attack 2ที ยังไงก็ชนะแบบ เหลือๆโอ้โห แล้วยิ่งเอาลูเซียนมาอีก deck เราไปได้ที่ฆ่าตัวเองอยู่แล้วนะสำหรับ Mordekaiser แต่ว่า จากเนี่ยแผนการเล่นจะเห็นได้ว่า Mordekaiser จะสู้ยากพอสมควรสำหรับด่านหลังๆนะเพราะว่า damage มันไม่ถึงมันโดนแบบ damage มันตันอยู่เงี้ยแล้วอีกอย่างคือเราต้องมี unit บนบอร์ดซึ่งการมี unit บนบอร์ดมันโดนแบบว่าโดนเบรกด้วยหลายๆกรณีนะครับผมอย่างนี้ก็ไปสู้เอสเรียวนะครับผมน่าจะมีประโยชน์มากกว่าเอาเพลกแล้วกันนะครับ จริงๆผมควรเลือกเอาไอ้ตายที่ปลุกระดมนะชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะเลยเพราะว่าเรามีการฆ่าตลอดลง Mordekaiser ในดอทตาของบอทแล้วก็ได้ตีนะครับอะไรทำไมผมไม่หยิบนะไปหยิบเพลกมาไหมอ๋อเพื่อให้แบบเล่นได้ยากขึ้นนะครับผมแบบว่าโกงบอทมาแล้วก็แบบยาวให้สุดนะมันจะอายเขานะ เนี่ย โกงมาขนาดนี้เปิดมาปั๊บเนี่ยยิงสองทีปุ๊บอะไร บวกเลยจริง ปั๊มอีกนิดนึงกำลังจะบอกว่าเผื่อจะได้ลูเซียสขึ้นมานะครับ ไม่ได้ไม่เป็นไร สู้ต่อไปเร็วพร้อมแล้วนี่อะไรนี่โอ้โหมาอย่างนี้ เอาให้ยับจริง ถูกต้องค่านี้ทิ้งนะครับผม สุด ปล่อยเราไม่ต้องใช้อะไรสู้เพราะว่าอะไร มือเกิน แค่นั้นเลยมือเกิน ปล่อยไปนะครับตอนนี้คือแบบ ชัยชนะอยู่ในมือเราแล้วเพราะเราลงทีมได้บอกกันไป2ตัวแล้วตัวที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยยกเว้น Legion Janet อะ เป็นไททานิกปะเดี๋ยวนะไม่ถึงเหรอ ผมน่า damage ผิดเดี๋ยวบวกแค่2มันบวกแค่2นะครับผมก็เลยแบบ ไม่ได้เป็นไททานิกนะแต่ไม่เป็นไรครับยังไงก็คือแบบชนะอยู่ดีปะเนี่ยตบอย่างโง่ไปเลยฟับ เหลือเฟือ โอ้โห กระจุยกระจายดูแบบ แล้วแต่พี่เลยว่าจะทำยังไงนะครับผมโอ้โห ฆ่าทิ้งขนาดนี้เรียกว่าเอาไปต่างหาก ย่อยยับตบทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวถ้าได้ตีนะไปนะ บอกเลยว่ารุนแรงมากเอาจริงคือแบบผมมือเทคนิคใครไม่ทันนี่จะต้องอาจจะรอปีหน้าแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่กลับมาแล้ว ในปีนี้แน่ๆเพราะว่าปีนี้จะหมดปีแล้วเหมือนกันนะครับผมแหมผมก็แบบเล่นมุกตลกไปเหมือนกันนะเนี่ย เอาใหม่นะครับผมทีนี้ ไม่น่าเลยเอาจริงนี่ดีกว่านะครับผมนี่ หาแบบทางระเบิดตัวเองทิ้งน่าจะแบบที่มีประโยชน์มากๆนะครับ Bottom Constellation เฮ้ย แลดูดีจริงๆ ไม่อยากได้อันนี้ <laughs> คือแบบ แต่ละอันที่โผล่มาดูดีหมดนะครับผมยกเว้นบางหลายอันนะก็ไม่ซื้อเพิ่มนะครับผมก็Initial ทิ้ง อย่าไปสู้เลยฟิสเนี่ยมันน่ารำคาญนะไปเจอนอติลุสดีกว่านะครับผมสำหรับตบเอโซนะครับนี่เป็นการตบระบายความเครียดแบบตามสบายของสไตล์แบบใครเล่นแบบไม่รู้จะทำไงเอโซคือคำตอบนะในช่วงนี้เพราะว่าอย่าลืมว่าหลายๆคนตอนนี้ผมว่าน่าจะมี epic เยอะพอสมควรแล้วประมาณ 3-4 ชิ้นก็เพียงพอได้นะหรือว่าบางคนเฮ้ยพี่ ผมมี epic เท่านี้จัดยังไงคอมเมนต์มาได้นะนี่แบบไม่ติดอะไรนะครับผมเราจะช่วยแก้ปัญหาหรือเข้ามาใน Discord ก็ได้นะครับผมก็มีทีม Discord ไว้ใครเข้ามาได้ก็แจ้งกันหน่อยนะ เพราะแบบบางทีผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ถ้าแบบ เล่นแบบไม่ไหวจริงหรือแบบติด relic ตรงไหนทักกันมาได้เราช่วยแก้ปัญหานี้กันมาเยอะแล้วนะครับผมได้เวลาระเบิดทิ้งสักตัวหนึ่งนะโอ้โห ลาก่อนลูเซียสนะครับผมพี่ฆ่าลูเซียสทำไม เดี๋ยวก็เกิดใหม่แต่เพียงแต่ทำไมเราไม่ใช้นี่ก่อนแค่นั้นเองนะครับผม ยิงเลยนะครับนี่จังหวะนี้บับ เรียบร้อยตบไปเลยเดี๋ยวตาหน้าจริงผมก็ใช้นี่ก่อนนะ จริงจริงผมควรจะฆ่า เซนหน้าก่อนนะครับผม เพื่อแบบว่าเราจะได้มีตัวที่เกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็สามารถเล่นได้อย่างง่ายขึ้นนะครับแบบนี้นี่ แต่เซนหน้าก็ไม่กลับมาแล้วนี่เนาะบอดเกิน ดีมากสหาย Indestructible ครับเราไม่ยอมตายแน่ๆนะครับผมในจังหวะนี้แล้วก็ปล่อยไปนะผม ฮะ สวัสดีพี่ชายเราพร้อมที่จะตบคืนแล้วนะครับ จัดไปสหายประมาณอย่างนี้แล้วโอ้โห บอกเลยป่ะมันเป็นรุ่นที่ สบายสบาย ขอเพียงเดียวอยากให้เอโซแบบ มีแบบด่าน6ดาวมาก็พอแล้วแบบไปเจอในด่านไหนไงก็เพียงพอแล้วนะครับผมแค่นี้คือแบบ โหดแล้วหรือจริงๆถ้าเอโซเราได้เป็น6ดาวนี่คือแจ่มเหมือนกันนะผมว่าแบบมันน่าจะเท่มากนะเอาจริงคือแบบยังไม่รู้เลยว่ามันควรจะได้พลังอะไรขึ้นอีกเนี่ยเอโซของเรานี่คือโกงจัดเลยนะครับผมเป็นตัวที่แบบโกงจนไม่รู้จะหาสรรหาคำไหนมาพูดนะครับผม แบบแค่นี้ก็โหดแล้วจะเอาเพิ่มอีกเหรออะไรประมาณนั้นนะครับผม เยอะไปเอาออกดีกว่าคือแบบ อัพมาตั้งเยอะสุดท้ายปาทิ้งนะผมอะไรประมาณนั้น <laughs> คือแบบมันไม่ได้ใช้อ่ะคือแบบเล่นแล้วแบบ จริงเหรอใส่มาทำไมนะอะไรประมาณนั้นแบบเมื่อกี้คิดอย่างนี้เลยนะก็เอาออกแล้วกันนะครับมือสวยมากนะผมตาแรกของโลกลูเซียได้ถึง2ใบเลยนะครับ ฮันน่า
Skill and grace to tear your
จะตีเข้ามาแล้วสิ แล้วเราก็แจกลูเซียสลงไปนะครับผมว่าโชเดไอ ยังไงดีล่ะบล็อกนะครับผมเพราะว่ายังไงเดี๋ยวเขาปั๊มห่างอยู่แล้วนะครับผมเราก็เลยปล่อยไปคือแบบทำอะไรไม่ได้คือ มีลูซิสหนึ่งตัวก็ยังโอเคนะครับผมนี่แหละ แจ่มมากครับ ฆ่าทิ้งเลยจริงหนึ่งตัวเพราะว่า เรา เตรียมตัวที่จะฆ่าหนึ่งตัวที่มีปัญหานี่คนนี้ลีซินและลูซิสกลับมาด้วยนะครับกลับมาถึง4เท่าเราจะได้มานาคืนมาเท่าไหร่ขึ้นมาถึง7สุด บอกเลยจังหวะนี้ครับ เอาให้ยับเดี๋ยว แบบ เขามาขนาดนี้แล้วอ่ะ เราแบบก็ต้องตบตามมารยาทว่าโอ้โห สุด เอาให้ยับนี่บอกเลยได้ตีอีกทีหนึ่งด้วยว่าลูเซียตาย เป็นลูป <laughs> และตัวที่เกิดใหม่เหมือนจะนับว่าเหมือนยังไม่ได้ใช้ในตานี้ด้วยเหมือนว่าจะลูปไปเรื่อยๆเนี่ยผมสำหรับลูปของ Mordekaiser ลูเซียสนะอันนี้คือแบบ ซุปเปอร์ขี้โกงนะครับผมในการได้ combo แบบเนี้ย แบบเรียกว่าโกงจริงจังเลยดีกว่านะครับ อ่ะ ต่อกันที่เอลู elusive คือว่าเฮ้ยและอย่างนึงนี่เป็นการให้เห็นว่าเลเวล30แล้วเนี่ยมาเจอด่านเอโซมันได้ประมาณไหนก็ไม่ได้แย่อะไรเฮ้ย ปลุกระดม
Sure you can handle.
ได้เวลนิดหน่อยแต่ถ้าถามว่าด่านนี้กับด่านฟิต ด่านไหนเล่นง่ายผมว่าด่านฟิตง่ายกว่าเยอะนะครับด่านของเอโซเนี่ยไม่ใส่ relic เลยผมรู้สึกเล่นลำบากกว่านะต่อให้เราบอกว่าจะชำนาญในการเล่นแค่ไหนก็ตามนะครับผมพึ่งดวงพอสมควรนะครับ เอาจริงคือแบบผมรู้สึกอย่างนั้นไปเองนะแต่ว่า
But not that good.
ใครแบบ จะเฮ้ยมันไม่ใช่ก็ได้นะเพราะแบบมันมองคนละมุมกันเลยนะครับผม ท่านมาสวัสดีครับพี่ชายโบะนี่กลับมาใหม่นะครับ มิสคอสักหนึ่งทีไหม สวัสดีชาวโลกนะครับผมเรากลับมาแล้วนะครับและนี่ครับ พร้อมที่จะตบกันไปหรือยังเนี่ยไอตัวไหนนับหนึ่งอ๋อนับหนึ่งทั้งสองคน ไป จัดไปเลยนะครับ ดีมาก ตาหน้าลง Mordekaiser ชนะ อย่างชัดเจน ฆ่าทิ้งสักหนึ่งทีนะครับผมแบบ สบายๆโอ้โห เรียบร้อยจริง คือแบบ ฮันน่า ยังจะนี่อีกเราก็นี่เลยครับ
Strike hard,
แทนที่จะฆ่าทิ้ง
strike true.
เรากดแหละบวกพลัง ไม่ตายแม่คือแบบ ก็ต้องเข้าใจแบบเราเป็นแบบคนใจบุญนะครับผมแบบเราไม่อยากให้มันตายง่ายแล้วก็ลากมาตบนะครับผมเพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราได้ quick attack จะตีอยู่ดีนะครับ level up นะลูเซียส
Bring defeat.
โอ้โหประทับใจจริงแบบ ขี้หมูจะจัดมืออย่างนี้ แบบ ไม่รู้จะสรรหาอะไรมาพูดนี่คือด่านระบายลมที่ดีเลย เอาจริงสำหรับด่านเอโซนะแต่ว่าจะใส่บางคนเฮ้ยพี่แต่ว่ามันได้เวลน้อยก็อย่าไปคิดว่ามันได้เวล ยังไงคูณมันก็มีจำกัดใช่ป่ะ เราแบบไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันเดี๋ยวก็ เล่นไปเดี๋ยวมันก็ได้เต็มเองแหละเต็มตันไปแล้วเดี๋ยวมันจะแบบอื่นๆไม่รู้ทำอะไรนะเพราะว่าเกมอื่นผมก็เป็นนะแบบพอตันเสร็จทำอะไรดีโอ้โหโปโลไม่อยากได้นะสำหรับอันนี้นะจริงๆคือแบบถ้าเป็นอื่นจะแจ่มมากอันนี้คือแบบ เฉยๆถือว่าพลังสุดท้ายผมไม่เอาแล้วกันนะครับเหลือตังค์เยอะมากนะครับผมแล้วเจอไซเดอร์แมนนะครับผม สบายสบายจริงคือแบบ ทำอะไรไม่ได้อะจริง มาอย่างนี้โอ้โหปล่อยเลยจริงปักกี้โปโลนี่จริงอยากจะออกด้วยนะเนี่ย ถามจริงว่าผมจะจวดได้ลูเซียสจะถึงตาเจอเอโซเลยไหม <laughs> คือแบบ มันก็เถื่อนไปอะเอาจริง <laughs> คือมันไม่ควรจะได้เอโซตลอดเวลาวะ คือแบบ
Doubt. Burn away the
คือมันไม่ควรจะแบบมาทางนี้แล้วตลอดเวลามันควรจะเป็นอย่างอื่น จริง
Strike hard, strike true.
คือแบบ
I learned my scars.
คนเราที่ไหนมันจะจั่วได้แชมป์รองทุกตาแบบเนี้ยคือแบบตลกมากนะครับดีนะได้ปลุกระดมมาเนี่ยไอ้ย่า ไม่ธรรมดา ถ้าว่าผมไม่สามารถลงไปได้และตายด้วย โอ้โห อัจฉริยะนะครับผมบอทเอาจริงคือแบบจังหวะนี้คือยอมรับในความ เทพของเขาเลยนะครับผมซึ่งบอทน่าจะผ่านนะ สุดยอดเราก็ทำอะไรไม่ผ่านเนี่ยผมเราใจร้าย กลับมาให้หมดเราแบบ มาด้วยความแค้นตานี้ ถ้าบอทไม่แช่แข็งเรา บอกเลยว่ายับ โอ้โหแล้วบอททำไงไม่แช่แข็ง จัดไปครับเรียบร้อย จังหวะนี้ต้องหายแล้วป่ะโอ้โห เรียบร้อย ขอบคุณ speed คูณ4นะว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าชีวิตมันแบบมาดูปลอดภัยในการเล่นมากขึ้นคือแบบทุกอย่างมาดูไวขึ้นเนี่ย แล้วแบบไม่ต้องมานั่งรอนานอะไรเหมือนเดิมแล้วแบบโอ้โหอยากให้จบต้นจุดจบไปเลยแล้วก็บางคนถามเฮ้ยต้นเกมทำไมพี่ไม่เอาไปสู้ลิเซนด้าสักทีก็สาเหตุเหมือนเดิมนะครับผม ย่อยยับตั้งแต่ตอนนั้นยันตอนนี้ <laughs> คือแบบเหมือนจะผ่านไม่ผ่านสักที คือแบบ มันติดอะไรของมันก็ไม่รู้คือเหมือนกับว่าเนี่ยโดนแบบแช่แข็งปุ๊บหายแช่ทั้งบอร์ด Mordekaiser นี่คือจบเลยนะครับผมคือแบบข้อเสียมันแบบมันมีข้อดีคือมันตีแรง ในช่วงมัน burst damage ในระยะเวลาสั้นๆแต่มันก็แลกมาข้อเสียคือ ถ้ามันไม่มีบอร์ดตั้งตัวเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมมันไม่เหมือนตัวอื่นที่แบบลงมาแล้วมีความสามารถเกิดผลไม่มีไอ้นี่คือแบบดับสนิทเลยคือแบบนิ่งไปเลยนะครับผมทำอะไรไม่ได้จริงๆเอาจริงๆคือแบบ มันแทบจะจบในการเล่นด้วยตัวของมันเองไปเลยแบบว่า เขาไม่สามารถทำอย่างอื่นได้มากกว่านี้แล้ว ฮะ สวัสดีชาวโลกนะครับ เราจะปล่อยมันไปเนี่ยเพราะว่าเราทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นะครับผมโอ้โห สวัสดีเฮ้ยเรากลับมาแล้วนะครับผมนี่ double ลูเซียส โหดกว่าเทพกว่า damage เยอะกว่าและได้เวลาครับผม Mordekaiser ลงไปเลยนะครับ โอ้โห ประทับใจ ไม่คิดว่าจั่วมาได้แบบเฉยๆ และได้ mana ขึ้นมาอีกฮะ เจ๊จะทำอะไรแค่นั้นแหละเนี่ยนะ แล้วทำไมผมถึงไม่แบบไม่กินตัวที่แบบมันไม่มี มันไม่เห็นเพื่อนตายนะอะไรอย่างเงี้ย เรียบร้อย ที่เหลือปล่อยครับยังไงก็ชนะนะครับผมโอ้โห สบายสบายแล้วว่าอับต่างหาก สุดยอดจริง หวานหมูสุดๆคือแบบ เอโซเอาจริงมีร้องแล้วนะตอนนี้คือแบบ ปั๊มพลังมาขนาดนี้เขาจะเอาอะไรไปสู้โอ้โห คือแบบแต่ที่ยอมรับจะเห็นได้ว่ามาข้อดีมาข้อเสียอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับผมข้อเสียมันเห็นอย่างชัดเจน ไม่มีบอร์ด Mordekaiser คือเลยคือแบบ ทำอะไรไม่ได้บอร์ดหายไม่มี damage ไม่มีทะลวง ตีไม่เข้าเลเวลไม่ up เหมือนแบบชีวิตมันขัดสนทุกอย่าง โอ้เต็มไปหมดทุกสถานการณ์ที่แบบ ทุกท่าที่มีการลืมดูว่าเอโซได้โอ้เพราะว่าโอเวอร์เวม สบายสบายอันนี้แบบปล่อยไปเลยนะครับสวัสดีชาวโลกนะครับผมนี่วิจิเกเนต ระเบิดทิ้งสักนิดนึงไหม อย่าไปกลัวเราได้ตีอยู่แล้วนะครับผม อาเซีย ดีจริงๆเราตบไปเลยนะครับจังหวะนี้โอ้โห ดีมาก ประทับใจ ยังไงครับยังไงมาแบบนี้ ฆ่าทิ้งเลยจริง คือแบบที่เหลือปล่อยไปเราไม่ต้องการอยู่แล้วนะครับเราแค่ต้องการแบบ อ้าว ลูเซียสผมล่ะ ไม่นะลูเซียสลูเซียสหายไปไหน โธ่ลูเซียส <laughs> ไม่นะลูเซียสโธ่ เศร้าเลยเอาจริงคือแบบ งั้นก็ตีไปเลยนะครับผมเราแบบต้องการที่จะ เจรจาอย่างง่ายอยู่แล้วในการตบครั้งนี้นะผมนี่จัดไป ฮิวเพื่อเอาตัวรอดนะครับ ไม่ได้ช่วยอะไร ในการสู้กับเรา เห็นปะ บอทต้องกรีดร้องอ่ะ ตีบ้าแค่นั้นแหละ โอ้โห สไตร์เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ ถ้ามันทาชิมันได้ barrier ใช่ปะ แล้วก็ปล่อยสิ จริงไหม ปล่อยครับผมแบบ ใจกล้ามากในการปล่อยนะครับผม ในการสู้ครั้งนี้ครับ For Demacia แล้วเต็มปิดเกมอย่างเท่ๆ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมเราได้2ที กำลังสงสัยอยู่ว่า ทำไม For Demacia ผม2ครั้ง ใช่ไหม ผมทำอะไรพลาดหรือเปล่า <laughs> ตอนแรกก็คือเฮ้ยรู้สึกมันโอเคอยู่ตอนที่พอ For Demacia 2ครั้ง ผมพลาดอะไรไปหรือเปล่า คือแบบ ช่างมันเถอะ <laughs> จริง ยังไงก็ชนะแล้ว โอ้โห สบายสบาย เอซูแบบ พี่เอาผมมายำชัดๆ นั่นแหละ ขอคลายเครียดบ้างนะครับในการเล่นนะผม ก็แบบการกลับมาเล่น Mordekaiser จะเห็นได้ว่าเนี่ย การที่ไปสู้กระดาษมากกว่าของเอโซเนี่ย เหนื่อยนิดนึงนะครับผม แต่ว่าเหนื่อยเลยดีกว่าไม่เหนื่อยนิดนึงนะแบบว่ามันจะเนืองในการเล่นพอสมควรนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าควรจะแบบติดพวกอุปกรณ์อื่นไปนะครับ น่าชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะมากๆนะครับผม มันก็เป็นหนึ่งทางที่ทำให้ชีวิตของ Mordekaiser เล่นได้อย่างง่ายขึ้นนะ คือแบบอย่าไปเล่นในด่านสูงกว่านี้ เอโซ เอ้ย Mordekaiser เหมาะสำหรับแบบว่าอย่าถึงแค่ Star for Poker นี่แหละ จริงคือแบบด่านของเอโซเนี่ยกำลังดีนะ หรือว่าไปเล่นด่านรายเดือนนะครับผม แต่ด่าน Nightmare ผมยังคิดว่ามันยังสูงไปอ่ะ รอ rework Mordekaiser น่าจะโหดกว่านี้นะครับผมในสำหรับตัววันนี้นะครับ ก็สายดั้งเดิมเลยนะครับผม สาย Disable Shadow Star for Gauntlet แล้วก็กินเพื่อนนะครับผม ใครมีสายที่หรือบิวที่ดีกว่าแนะนำกันมาได้บ้างนะครับผม คือแบบคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ ผมก็อยากรู้ว่าเราจะจับตัวนี้ให้ยังไงให้มันเก่งขึ้นนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่ตามรับชมนะครับผม เหมือนเดิมครับผมฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม วันนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ไผ่ซีวันนี้สวัสดีครับ